ครับกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Special Force นะครับ กับปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง X มัดนะครับ อืม ถ้าผมยิงมาสีเขียววะ น่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วมั้ง พูดไปไหนมาดูวะ ตัวนี้สวยดีวะ อยู่ไหนเอ่ย ยิงโคตรนิ่งเลยปืนนี้ชอบอ่ะ มีเสียงกระดิ่งด้วย เลย เฮ้ยเฮียมันโหดจังวะ โหดเลยอ่ะโหดก็โหดก็มาดิ โอ้โหไม่ตาย น่ายิงตัวนี้ก่อน มีค่าเท่ากันอ่ะ ขวามือใครวะ โอ้โห โดนหลังยิงไอ้สัตว์ หลังมันต่อยผมเมื่อกี้เนี้ย เจ็บดิ โอ้โหรีลูกอยู่ มันมาถี่จัด เฮ้ยไอสัตว์นี่มันปืนแรงไงวะ เฮ้ยเอ้ยแม่งโคตรแรงเลย โอ้โหแม่งมาซ้อมพอดี โอ้ยสัตว์เหลือห้า โอ้โห เจ็ดแม่แต่ตัวไอสัตว์ยิงหนักทั้งนั้นเลย มองไม่เห็น โหยิง ยิงลมควันเลย เหลือสิบว่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าต้องหลบกลางก่อนนะเพราะว่าเลือดผมไม่พอว่ะ มีตัวหลุดไหม เฮ้ย มันไม่ตายวะไอ้เหี้ยโคตรถึกเลย ถึกสัตว์เลยอะแต่ปืนนี้นิ่งนะชอบนะ แป๊บโห โอ้โหเข้าพร้อมกันเลย ดูทามมี่โคตรเหี้ยเลย แม่งเข้ามาพร้อมแม่งเกิดที่นี่วิ่งเข้าเรียบร้อยอยู่กลางเขาอีกแล้ว หนึ่งโหดจังวะ ยิงเขาไปทั่วเลย ยังไม่ ผมเจอหนึ่งจังหวะผมซากตลอดเลย โอ้โห มันถามทางนู้นแล้วมันยิงกูเดินแน่วะ โอ้โหนี่ยิงแรงจัด เฮ้ยอย่ายิงดิโอ้โหแม่งเอ้ยสัตว์ แต่ข้างในมึงไม่ยิงก่อนนะไอ้เหี้ย แต่ขามาเล่นกูก่อน ไอ้เหี้ยตัวข้างในมีไม่ยิงไอ้สัตว์กูยิงข้างนอกแม่งเสือกยิงกูก่อน โอ้โหยิงไม่โดนอีก เฮ้ย หืม โอ้โหแล้วเจอไอ้ที่ตอนสร้างอีกแก จังหวะแม่งได้เกิน จังหวะโคตรได้เลย ไม่ตายด้วยเฮีย ตัวกูโคตรบางเลยตัวนี้ของไม่ค่อยมีครับตัวบางเฉียบเลยวันที่สิบห้าเอง บางเฉียบเลยอะ อืม ยิงตัวเจออีกตัว มึงเก็บสองมาให้ได้ก็หนึ่งมาให้ได้ดิ โอ้ย โคตรถึกเลย ไม่ไหวว่ะ เจอชุดถึกอย่างนี้ไม่ได้ว่ะ เจอชุดถึกโอ้โหร้องเลยว่ะ ชุดแม่งมีมันเป็นปัจจัยจริงๆนะ ไอ้เหี้ยเงียบเลยสัตว์ไหนเนี่ย เฮ้ยไปไหนวะ กูจะหลบดิ ให้กูยิงมั่ง กูเกลียดเล่นไล่พวกมึงเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยตัวเดียวเองโดนหลังยิง ปัดตัวโล่งๆหน่อยตัวนึง เนี่ยเนี่ยอุ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยไปเจออย่างนี้เหรอเนี่ยตัวท้ายเอง ไอ้สัตว์ ทำ เออเหี้ยทำไม่จังไรแมนจริง ตัวท้ายเจอเหี้ยตลอด ให้ได้อีกสิวะ เหนื่อย